ป้าคำใสกกอกมาเป็นสะพานให้คุณนก
อุ้ย
น้อยข้ามกลางนะคะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนกน้อยมา แก้บนแล้วก็จะขอพรต่อนะคะ ก็ ขอให้คุณนกน้อยนะคะ หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลนะคะ ก็อย่าเจ็บอย่าจนเนาะขอให้สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนไกลกังวล ปากน้อยๆขออะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง มือน้อยๆของนกน้อยก็จับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหน เงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไพพัดมาหานกน้อย ข้ามการ ก็ขอให้หน้าที่การงานการเงินลื่นไหลนะคะ ครอบครัวของเขาขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง และความรักตลอดปีตลอดไปครอบครัวของเขา ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหน เงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไปพัดมาหาเขา ให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด
ฉบับย่อนะแม่เนาะ เออฉบับย่อนี่แบบย่
ย่อนะคะ ย่อนะคะ ถ้านั้นก็เยอะกว่านี้นะคะ
อย่อคักนะแม่เนาะ
ย่อค่ะย่อค่ะ ก็เขาอิ่มอยู่
แม่จะรับด้วยไหม
ดู อันไหนล่ะ
เอามานี่
ทางไหน
เออนั่นแหละ
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนั่นแหละ
ทำไมตัวเล็กจังเลย
สามแถวเนี่ยแหละ
ให้เวลา
เพลงเดียวใช่ไหมเสือ
ให้เวลา10 วินาทีนะนายลำไม่เข้ามาก็ หมด ทองหล่นแล้ว
ของผู้ใดทองคำ
โอ้ไม่ได้ ทองหล่น
พ่อมานี่ได้ละ
พี่แดง ดูกล้องป้าเห็นทุกคนไหม
อันไหน
กล้องป้าอยู่นี่
นี่เหรอ
จ้ะ เห็นทุกคนไหม
สามแถวกำลังดี
ขามันสุดยัง
ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วพอดีมันมี background ข้างๆเป็นองุ่นสวย
เห็นบ่
ไม่ได้ก็จะไปตรงนู้นนิดนึงไม่ได้ก็จะไปตรงนู้นนิดนึงเออนั่นแหละ นั่นแหละ
ตอนนี้พนักงานผสมปูนอู้ก่อน
อ้าวเพลงมา
อันนี้ขึ้นมาอีกคนนึง
นี่เหรอ
ไม่
เออนั่นแหละ
ตาไม่ค่อยดี
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมากผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติ ธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้อง มองไปใส่ให้ตาแจ้ง เหลียวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง สอดส่องนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
จะรำกี่เพลง
เอาเพลงอะไรอีก
เพลงอะไรอีก
ดังๆ เพลงมันเข้าขันนะบอก
เออ
ต่อมาเพลงนั้นด้วย
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
เร็วเร็วเร็ว ตัดเด้อเด็กฝึกงานเด้อ
เด็กฝึกงาน
โอ้ย เฮ็ดเลยนะตัดเลย จะผ่านงานแล้ว
ตาแล้วเร่งแล้วบัดนี้
ใช้ได้ ใช้งานได้
บังคับบอกว่าเนี่ย บังคับให้พูดไหมเนี่ย
หยุดให้แน่สิเอ้ยไปสีหน้า
สายบ่ายทำ
คิดว่า2 ชั่วโมงพุ่นละ
เที่ยงเกินไปก็ไม่ไหว
เอา
เอาเพลงตัวเมื่อกี้นี่
บุญอ้อมบ้านนะขออ้อมบ้าน
บ้านนะพ่อ
ปูนอ้อมบ้านก็เอาถอดสีเขียวนะ
ปูนอ้อมบ้าน
ถอดออกเอาสีเขียว
สีเขียว
เอาสีเขียวแฟลชไดรฟ์สีเขียวนะ
บอแมน
ฝ่ายเทคนิคจังไหนฝ่ายเทคนิค ฝ่ายเทคนิคมาจากกุ๊กกอก
ไปเฮ็ดให้แน่สิเอาสีเขียวเอาสีเขียว
แปลว่าไม่ได้คุยกันตั้งแต่เมื่อคืน
ก็ไม่ได้คุยว่าจะเอากี่เพลง
นอน
ใจเย็นๆอย่าพึ่งเนาะ
ฝ่ายเทคนิคบอกว่าใจเย็นคลิปเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ขยับไป
เออ
เอาแล้วใครจะพาก็ให้แอนพารำ
แอนพาแอนพา
แอนจะพูดไพ่ได้จะเฮ็ดหยังอะไร
หน้าใดตัวหน้าห้องเนาะ
เอาเลย
แอน
ลบ
ได้ยัง
ลบ
แบตจะหมดแล้วมั้ง
กราบพร้อมกัน
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอา พ่อ
กราบ
กรุณาอย่าตบให้โดน
เป็นอย่างที่เป็นอย่างสั้นบัดนี้พ่อ ผมกำลังไข้ออกกำลังขึ้นพ่อเอ้ย
เจ้าที่เอาเนี่ยหอดมือ
เอาไหมเอาไหมเอาทั้งหมดออกมาเดี๋ยวเอาไว้ลุงจิมคนเดียว
จ้างรำใหม่
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
มันเราไม่พอหรือเปล่านี่เชิญ
ให้ลุงจิมรำอีกรอบเดียว
ไปมาสองคนมาไม่แล้วโหลดไป
ยังติดลมอยู่นี่
คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะทุกคน
สวยค่ะสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ อยู่กับแวนนุกกี้ช่อง adisorn แฟมิลี่นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็รำให้กับ FC นะคะ แม่นกนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ ที่ เดินทางมาถึงที่โคกหนองนานะคะ ก็เป็นอย่างไรบ้างคะ FC ในเช้านี้นะคะ ก็อย่าลืม TP Skin ทุกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ไลน์แอด TP Skin Official สวัสดีค่ะคุณแม่ ต้อง
น่ารักไหม
น่ารักครับ นี่ก็ FC ก็เดินทางมาจากชลบุรีนะคะ ก็ดีใจมากๆนะคะ วันนี้ที่มาหาพวกเราถึงที่นี่เลยนะคะ เดินทางไกลนะคะทุกคน เห็นองค์ปู่แบบ
สวยงาม
สวยงามนะคะ หน้ากระดานสองแถวแล้วนะคะ ตอนนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ